ครับต้องขอต้อนรับนะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมครับ นี่เป็นคู่ที่สองครับเป็นการเจอกันในกรุ๊ป E นะฮะเป็นการเจอระหว่างบางลำเจียกครับเจอกับ Beginner ครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์แรกครับของทั้งสองทีมครับ ส่วนคู่ที่จบไปเมื่อสักครู่ครับเป็นการแข่งขันใน กรุ๊ป G ครับ บาลานซ์ เอฟ ซี ครับเอาชนะทางด้านของทีมทีไบครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะฮะเก็บสามคะแนนแรกไปได้อย่างสวยงามแล้วทางด้านของ บาลานซ์ เอฟ ซี นะฮะนี่เป็นคู่ที่สองครับ เป็นการเจอกันในกรุ๊ป E ครับ Beginner ครับชุดสีชมพูนะฮะเจอทางด้านของบางลำเจียกครับบางลำเจียกนี่ ชุดเก่งครับวันนี้ครับเสื้อขาวแดงนะฮะ ตัวหลักก็ว่าอยู่กันครบเลยทางด้านของบางลำเจียกครับ ครับเกมในยี่สิบนาทีครับในครึ่งแรกครับเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ วันนี้ครับบางลำเจียกครับ เจอทางด้านของ Beginner ครับบางลำเจียกเป็นแบบว่าสไตล์บอลนะฮะเท้าสู่เท้าครับ ก็ลุ้นจากถ้วยนี้ครับก็เป็นอีก ทีมเต็งอีกทีมหนึ่งครับ หลังจากที่ต้องบอกว่าอกหักนะฮะแพ้จุดโทษกับสร้างดีครับในรายการ SEVENSOC เอฟ เอ ครับนะฮะ ครับลุยกันต่อครับของบางลำเจียกครับ ถ่ายมาทางซ้ายครับทางด้านของกัดจังนะทางด้านของเจ้ากัดนะฮะมาที่ช้างครับช้างคือให้กัดครับ โอ้วันนี้ครับแหมต้องบอกว่าทรงผมนี่หล่อเลยนะทางด้านของเจ้ากัดนะฮะ หลังจากที่ ยิงจุดโทษนะฮะชนเสาดังป้องเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็แก้เคล็ดนะฮะโดยการไปทำสีผมซะหล่อเลยนะฮะของกัดนะฮะ โอ้ ทักทายไปเมื่อสักครู่นะของบางลำเจียกครับ ผ่านหน้าประตูไปครับยังอยู่ที่ได้ครับของ Beginner ปั๊มมาจังหวะนี้นะฮะได้ทุ่มนะของ Beginner ตรงกลางครับกิ๊กครับ บอลสั้นครับคืนมาที่ทางด้านของ ด้านขวาครับเปิดมาตรงกลางครับ ติดที่ช้างครับช้างมาที่บอล เท้าสู่เท้าครับให้ช้างอีกทีครับ แล้วเปิดติดเจ้าต้อมครับ ซ้อนได้ครับ โอ้แล้วเจ้าบอลครับเสียจังหวะไปครับจิมตัดมาได้ครับจิมยิงไกลลูกนี้เอ้าแต่รับไม่อยู่แล้วไหนต้องเคลียร์ครับ แถวสองยังได้ครับของลูกเจียครับไปทางด้านขวาครับโดยทางด้านของเจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์คอร์สข้ามเข้ามาแล้วถึงเจ้าบอลด้วยครับเจ้าบอลเปิดมาสองสองครับเจ้าจอลูกยิงไม่เข้าครับโอ้โหแต่ด้วยสายไม่ข้ามคานครับ แม่ไม่ได้ประตูครับ โอ้ เป็นทางด้านของเจ้าหน่อยนะฮะหมายเลขสิบสามครับโอ้โหหมูหกเลยฮะ โอ้โหต้องจ่อครับแกแปะข้ามคานเฉยเลยฮะยังไม่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับบางลำเจียกครับลุยกันต่อครับจิมจิมแล้วจังหวะนี้ไปขวางครับ ผู้ตัดสินครับบอกว่าไม่ได้เปรียบครับเป่าฟาวให้กับทางด้านของ Beginner ครับเล่นเล่นเร็วทางซ้ายครับเบิร์ดเบิร์ดหลุดมา สกัดทิ้งได้ครับทางด้านของนาย ต้องบอกว่าประกันหลังวันนี้ครับใช้เป็นทางด้านของหมายเลขหกครับในนะฮะ นี่ทางด้านในเรียกว่าทางบอลเรียกว่า ยอดเยี่ยมเลยครับ ทางยาวขึ้นมา ยังหม่งได้ครับเป็นทางด้านของเจ้าต้นครับ อ่าแล้วบอลบอลตัดได้ครับบอลนี่ครับตัวเล็กจี๊ดจาดครับแล้ว ตวัดยิงนะฮะตรงตัวผู้รักษาประตูครับของ Beginner ครับมาที่จิม อ่าแล้วกัดครับตัดได้ครับทางซ้าย กัด ทำทิ้งมีสองครับโอ้โหจังหวะนี้ย้อนหลังไปครับกัดนี่มาไม่ทันนะฮะ ขึ้นมาตรงกลางครับกิ๊กไม่ถึงนะตัดเร็วกันทางด้านของช้างครับแบงค์ หน่อยครับคืนมาด้านที่ช้างครับ ยกยกหนีมาได้ครับทางด้านของช้างครับ โอ้นี่ยืนต่ำครับเป็นมิดฟิลด์ ส่วนทางด้านของหน่อยครับเป็นศูนย์หน้าครับ บอลครับไหลทางขวาครับแบงค์ เจ้าแบงค์ครับกระชากไปเองครับแบงค์หลุดมาเปิดมาลูกนี้แล้วฉลับครับเข้ามือผู้รักษาประตูนะฮะ โอ้โห ทางด้านของเจ้าสันนะฮะ มาที่จิมครับจิมนี่เป็น playmaker ตัวเก่งเลยฮะของ Beginner ครับ วันนี้ครับต้องดวลกับทางด้านของเจ้าบอลแล้วก็ช้างด้วยครับอ่าแล้วตัดขึ้นมาจังหวะนี้ช้างเปิดมา ไม่ผ่านครับเจ้าต้นนะฮะ ตรงตัวสกัดออกไปครับยังไม่ทุ่มของบางลำเจียกครับ ลุยต่อเนื่องครับบางลำเจียกครับบอล ขึ้นมาที่ทางด้านของแบงค์ครับ ใน ช้างครับขึ้นมาให้แบงค์อีกที ก็พยายามเซตบอลครับหาช่องเจาะครับเท้าสู่เท้านะบอลของบางลำเจียกครับขึ้นทางซ้ายครับกัดครับมาที่หน่อยครับหน่อยจะแหวกแล้วหน่อยแน่โดนประกบสองครับต้นเปิดขึ้นมาฉลับไปหนึ่งต้องเคลียร์ครับ โอ้แล้วออกข้างไปนะ ตัดครับโดนทางด้านของหมานนี่ประกบเร็วเลยนะฮะ ยังได้ทุ่มอยู่นะของบางลำเจียกครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โอกาสนี้เป็นทางด้านของบางลำเจียกครับ ที่มี จังหวะยิงของหน่อยครับ ลุยกันต่อครับฝั่งกลางครับนาย นายเปิดเตะทางด้านของจิมนายยังโมงได้ครับมาที่บอล เจ้าบอลครับดวลกับเจ้าจิมครับเจ้าจิมดวลกับเจ้าบอลเจ้าบอลตัดมาได้ครับเจ้าบอลจะเลี้ยงนี้ครับใช้ความเร็วครับแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังจังหวะนี้นะมาจากด้านหลังครับ ผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกฟาวล์นะเป็นฟรีคิกของบางลำเจียกครับ ฟรีคิกครับรอฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ โอ้โหบอลยังมีสามคนครับ วันนี้ปล่อยให้ใครครับให้ในบอลนะฮะ โอ้แล้วยิงไกลครับนะพยายามจะยิงตามมาอีกทีครับไม่ได้ประตูนะของบีของบางลำเจียกครับ อ่าแล้วช้าง ให้หาต้นครับ มาที่จิม จิมโดนกับเจ้าบอลครับจิมโดนกับเจ้าบอลจิมเปิดมาหมานเอากับนายครับต้องลงไปช่วยครับมาที่ใน นายครับมาที่ช้างช้างด้านขวาไปเติมช้างยังไม่จ่ายครับล็อกหนึ่งจังหวะเข้าขวาช้างยิงลูกนี้แล้วมาไม่ตรงกรอบครับโอ้โหฮะ เฉียวเสาออกไปนะทางด้านของโปรช้างครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะฮะบางลำเจียกครับ โอกาสเพราะว่ามีเยอะกว่าครับ ไปทางกันครับ แถวสองแล้วลงไปนะเป็นลูกทุ่มนะของ Beginner ครับโอ้โหของกิ๊กครับ มาที่จิมครับจิมแต่ยาวไปมาที่ด้านของกัดครับอ่ากัดเปิดมาลูกนี้แป้ฉลับนิดนึงครับยังได้ครับเจ้าแบงค์ แบงค์ดวลกับเจ้าหมาครับมาที่ด้านของเจ้าช้างครับ เจ้าบอลครับเมสซี่บอลนะฮะบอล เปิดทะลุช่องว่างโอ้โหย้อนหลังครับ หน่อยตัดเข้าไปด้านในนะฮะ บอลครับคืนมาครับใน มาที่บอล บอลไหลด้านขวา ย้อนหลังช้างนะฮะช้างต้องคืนนะแบงค์ เอาแล้วได้เกือบตัดได้ครับบักลำเจียครับเกือบโดนทางด้านของ Beginner ตัดได้ครับแม่กัดครับหม่งแก้ไขครับคืนมาที่ทางด้านของแต้ครับ ลุยกันต่อครับบางลำเจียครับข้าวฟาดมา บอลนะที่ทางด้านของเจ้าหน่อยครับหน่อยดวลกับเจ้าต้นครับหน่อยขึ้นมาที่กัดครับกัดตั้งป้อมซัดมาลูกนี้ โอ้โหยิงไซก้อยครับข้ามคานไปนิดเดียวนะทางด้านของกัดนะฮะ โอ้ยให้ประตูครับ เพียงแค่ลูกใกล้เคียงนะฮะ พลิกมาได้ครับกิ๊กสั้นๆมาที่จิมจิมดวลกับกัดครับกัดไม่แย่งได้ครับแย่งจากเท้าไหลขึ้นมาครับ หน่อยหน่อยใส่เข้าตรงกลางครับ ตัดได้ครับหมานปั๊มบอลกันอยู่กับเจ้าบอลเจ้าบอลเลี้ยงจี้เข้าหาเจ้าบอลเนี่ย โดนประกบอยู่สองคนครับจะหนียังไงนะเจ้าบอลเนี่ย บีเลยครับตัดได้ครับยังสวนไม่ได้ฮะอยู่ที่กับเจ้าเบิร์ดครับเปิดจ่ามาที่จิมจิมเกี่ยวไม่ได้ครับบอลมันแรงเกินไปครับโอ้ยทางด้านของ Beginner ครับ ตั้งรับนะฮะแล้วหาจังหวะสวนกลับครับ ปล่อยให้ทางด้านของบาลำเจียครับ บุกเข้าใส่ครับเปิดมาติดครับ กิ๊ก โอ้นี่ผู้เล่นของ Beginner ครับได้บอลได้ตัวผู้เล่นของบางลำเจียกครับประกบ เร็วเลยครับโดนซ้อนสองตลอดครับ มาที่กัดครับกัดเลี้ยงขวางสนามเปิดมาไม่ผ่านครับ โอ้หันแม่หันมาจังหวะนี้ได้จุดโทษนะฮะ จากการยิงของเจ้ากัดนะฮะโอ้โห แม่นี่ฮะให้ใครยิงฮะเจ้ากัดนะฮะโอ้โหนี่ครับกาจะแก้ตัวในรายการฟุตบอลเอฟเอคัพนะโอ้ยิงลูกนี้ครับต้องมือปิดหน้าเลยครับโอ้ไปคนละเรื่องเลยครับโอ้เจ้ากัดครับแม่ช่วงหลังๆก็ว่าสูญเสียความมั่นใจเลยครับโอ้ยิงลูกโทษลูกนี้ครับ โอ้เรียกเสียงกรี๊ดจากข้างสนามเลยครับ โอ้กัดครับช่วงหลังนี้การเป็นเพชฌฆาตนะหายไปครับโอ้โห ก็ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะฮะจากลูกจุดโทษเมื่อสักครู่ครับเจ้าบอลไม่ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับโอ้โหผมก็อยากจะแซวนะเจ้าบอลกับเจ้ากัดนะฮะคือคนที่ยิงจุดโทษไม่เข้านะฮะ ในรายการฟุตบอลเอฟเอคัพนะฮะ อันนี้คือยังไม่อยากจะแซวนะ เจ้าบอลนี่กดจังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบนะฮะ โอ้นี่ช่วงหลังๆครับการทำประตูของบางลำเจียกครับ โอ้ค่อนข้างที่จะยิงได้น้อยเลยนะฮะ ลุยกันต่อครับขึ้นมานะ กระชากขึ้นมาครับ โอ้แล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ทางด้านของป่านครับโอ้โหยิงลูกนี้เข้าไปนะฮะ แหมก็ป่านก็นึกในใจนะฮะไม่ไว้ใจทางด้านของกัดกับบอลนะฮะป่านก็เลือกยิงเองไปเลยนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะเป็นหนึ่งศูนย์ครับ บางลำเจียกครับประตูแรกครับ สามารถคลายความกดดันได้นะฮะโอ้โห ลุยกันต่อนะฮะ ผ่านมาสิบนาทีเศษๆครับ ขึ้นทางซ้ายครับกัดเปิดสลับนะฮะก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ นี่เป็นการแข่งขันในกรุ๊ป E นะฮะ กรุ๊ป E นี้มีบางเจียก Beginner นะฮะแล้วก็มี The Most กับ วี ไอ พี Bembo นะฮะ ขึ้นทางขวาครับของบางลำเจียกครับ ของ Beginner นะฮะขออภัยครับ เปิดมาที่หมาครับหมาโดนในประกบเร็วนะฮะ ถึงให้เล่นต่อครับขึ้นมาทางซ้ายครับ บอล พยายามจะยิงครับ ดูเซฟมา โอ้โหลงไม่ได้ครับ มีการขยับครับของบางลำเจียกครับ หมายเลขสามครับที่สูงมาครับเป็นทางด้านของบี้ครับทางด้านของในครับ ก็ มายืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับแล้วดันทางด้านของกัตครับเข้าไปเป็นเซนเตอร์ครับ นี่มีการปรับเกมมาครับของบางลำเจียกครับ เป็นทางขวาเปิดฉลับครับแม่สกัดลูกนี้ครับบอลลอยโด่งแล้ว ยังเก็บได้ครับของบางลำเจียกครับเอ้าแล้วคืนมาไม่ดีครับหมาหลุดขึ้นมาแล้วครับเปิดมาให้จิมจิมแล้วจังหวะสุดท้ายครับแม่ทางด้านของบี้ครับ สกัดให้ผู้รักษาประตูรับได้ครับเป็นการสกัดนะฮะ ขึ้นทางซ้ายครับเกมลูกส่วนใหญ่ครับขึ้นมาทางซ้ายครับ แล้วได้ยิงครับแม่ติดบอลครับ คุยกันต่อครับบี้เปิดไม่ผ่านครับกัดยังได้ครับกัด หวนลองหนึ่งครั้งนะอันนี้ก็เป็นนักเตะอินดี้คนนะฮะ ตามมาที่เจ้าบอลครับ หน่อยขึ้นให้บอลนะฮะขึ้นทางซ้ายครับบี้ โอ้พยายามเซตบอลครับหาช่องจอครับ ดึงผู้เล่นของ Beginner ครับมาไล่นะฮะให้ช่องมันเปิดครับขึ้นทางขวาครับปาน กดนะฮะไม่ตรงกรอบครับ มาที่ต้นครับตรงกลางครับ กิ๊กครับยังได้นะฮะ อ่าแล้ว เปิดทางขวาครับ Beginner เปิดมาที่จิมจิมยิงไกลครับแม่รับไม่มีกระชอกเลยนะของแต่ครับ ผู้รักษาประตูมือตุ๊กแกนะฮะ แล้วกิ๊กตัดได้ครับกิ๊กเลี้ยงตีมา ยิงก็น่าจะจังหวะยิงนี้โดน ผู้เล่นของบาลำเจียครับก็มาปั๊มบอลออกหลังไปนะ เป็นลูกเตะมุมครับเล่นสั้นมาที่จิม จิมพยายามจะกดที่เสาแรกนะฮะ โอ้เราเป็นการขยับครับเปลี่ยนตัวครับของ Beginner ส่งนักเตะตัวจี๊ดนะฮะลงมา เจ้าต้อมนะฮะ ตัดกลับขึ้นทางซ้ายครับบี ยังไม่ออกครับบีโอ้โดนข้างหน้าของเจ้าต้อมครับบีบเร็วครับนี่เจ้าต้อมครับ ว่า จะไม่ปล่อยแล้วฮะ ในทุ่มครับ ป่านพลิกเข้ามาแล้วจิมตีมดวลกับป่านครับปั๊มมาที่บอลไม่ฟาวครับป่าน ขึ้นทางซ้ายครับบอล ใช้ตัวบังครับโอ้ ยังได้ทุ่มอยู่นะครับ มาที่ทางของเจ้ากัดครับขึ้นทางขวาครับเจ้าบาสครับจับบอลไม่อยู่นะฮะ เจ้ากัดนี่จ่ายแรงกันไป อ่าแล้วหลุดขึ้นมาครับไหลมาที่เจ้าต้อมแถวสองโอ้โหเลยไปหมดครับ เข้าไม่ทันนะฮะไม่ได้ยิงเลยครับของ Beginner ครับ อย่างหนึ่งศูนย์นะฮะ บาลำเจียครับนำ Beginner ครับ บอลครับไหลไปทางขวาครับ อ่าแล้วตัดได้ครับ Beginner ครับ โอ้โหเปิดมาแล้วก็ไปถึงโต้ต้อมครับ ปานดึงลงมา ไหลขึ้นมาด้านขวาแล้วพยายามจะเปิดจังหวะเดียวลูกนี้จังหวะวางเท้าเปิดเลยไม่ดีครับ โดนเหลี่ยมไม่ดีครับบอลข้ามคานออกไปครับ เป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ครับของ Beginner นะฮะ แล้วก็ยังติดเจ้าบาสอยู่นะฮะออกไปนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้ เป็นฟาวล์จังหวะแรกครับไม่ได้เปรียบครับ บอลเลี้ยงไปครับ มาที่บาสเปิดมาแล้วบอลได้ยิงลูกนี้เราเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหแม่ในที่สุดเขาก็ทำได้ครับทางด้านของบอลนะฮะ สองประตูต่อศูนย์ครับบางลำเจียกครับ ยิงนำ Beginner ครับ ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ เหลืออยู่นาทีเศษครับ แล้วเป็นท่าของ Beginner ครับ ได้ประตูครับไล่ตีตื้นขึ้นมาครับ เป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ ถึงเวลาแรกนี้ทดเวลาบาดเจ็บนี้หนึ่งนาทีนะฮะ ทางด้านอาจารย์หลอดนี่ให้สัญญาณมาแล้วนะฮะ ทดเจ็บนี้หนึ่งนาทีครับ สองหนึ่งครับ บางลำเจียกครับนำ Beginner อยู่ครับ เจ้าขวัญครับหยอดเข้ามาครับ จะให้ทางด้านของเจ้าป่านครับดวลกับเจ้าต้นนะฮะ เอาตัวของ Beginner ครับรับได้ฮะเตะสาดยาวขึ้นมาจะให้เจ้าต้อมครับเจ้าต้อมมีความเร็วจี๊ดจ๊าดครับจังหวะเปิดลูกนี้นะฮะ โอ้ เท้าหลังไม่ดีครับ แต่คือทางซ้ายครับ ต่อบอลเจียครับหมายเลขสามครับบีเข้าตรงกลางครับบอล มาที่เจ้าบาสครับเจ้าบาส เปิดลูกนี้ลึกเกินไปนะฮะ เปิดขึ้นมาต่อครับบี้เปิดเตะครับ เป็นลูกทุ่มฮะของบางลำเจียกครับ แล้วก็หมดเวลาครับ